อาจารย์นอตตี้มาแล้วนะครับ สวัสดีครับ
92
ในกับ91กับ92คือเก่าล่ะครับงวด
เย้
9192นะครับ อาจารย์นอตตี้ย้ำทุกวัน
เนี่ยที่นี่น่ะ
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวส์ครับ วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2567 ครับ ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้อยู่หน้าปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีครับ อาจารย์นอตตี้กำลังลงมาตำหนักนะครับ นี่คือลูกศิษย์ที่มารอเบิกเนตรเปิดดวง รับโชครับทรัพย์ในวันนี้นะครับ รออาจารย์นอตตี้สักครู่นะครับ อาจารย์มาแล้วนะครับ
ผู้ต้องบังผมครับ
<laughs>
หมู่บ้านเป็นลมครับ
เมื่อวานเป็นล่ม
คนหลายหลายหมู่บ้าน
หลายคักเมื่อวาน
เมื่อเนี่ยนะกะอีกแล้วเหมือนเดิมว่ามื้อเช้าเดี๋ยวมันบ่มีคนผมก็เลยบอกลูกน้องว่ากะสั่นกะพักดีกว่าเพราะเมื่อวานเป็นลมแต่ว่าช่วงบ่ายปั๊บเต็มตึมคือเก่า
บึ้มเลย เมื่อเช้ายังนอนเล่นกันอยู่เลย
เมื่อเช้านี่นอนเล่นใช่ไหม
เช้านอนเล่นอยู่
เมื่อเช้านี่มันมีคนจนฮอดบ่ายโมง
บ่ายโมงครับอาจารย์
นะครับบ่มีคนก็เลยแต่ว่าเหมือนทุกคนหูเวลาแล้ว
โอ้ใบไม้ร่วงแล้ว
ใบไม้ร่วงตรงหน้าอาจารย์เลยไปเอาไหม
นะครับว่าอาจารย์จะลงเวลาใด
ใบไม้ร่วงตรงหน้าอาจารย์เลย
แต่เมื่อวานเนี่ย บ่ฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นคนหลายกว่าปีใหม่
ไปเอาไหม
ผมยืนอยู่เนี่ยผมล้มทั้งยืนเพราะผมเป็นลมผมหิวเข่าวแห้งครับมื้อนี้ท่านได้กินข้าวได้ถือมานำนะครับเฮ็ดเวียกแล้วถือมานำนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก็จะมีอีกรอบนึงนะครับมื้อนี้ก็จะบ่เว้าโดนนะครับเพราะว่ามันจะคำทางนะครับเนาะผู้ใดเบิ่งเฟซอยู่กับกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กะ เลขงวดเมื่อกี้นะครับมีใครถือเลขบ่เนาะเนี่ยมาเนี่ย โอ้
มีแต่คนถูก
คือยกขึ้นเครื่องนึงเนี่ย
<laughs>
ถู
ถูกบ่หลาย
กจ่ายครึ่งถูกจ่ายครึ่งจ่ายครึ่ง
<laughs> ถูกใจขึ้น
จ่ายครึ่งหนึ่งยกแค่ครึ่งหนึ่ง
<laughs>
ถ้าถูกเต็ม จ่ายครึ่งจ่ายครึ่งอะนะ
อ๋อได้ตัวเดียวเนาะส่วนมากกะ
โน่นแป๊บเดียวเดินแน่นเลยเห็นไหม
คือคำที่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่แม่นบ่ครับก็คือว่าเลขวิ่งเขาเนี่ย
ทางโน้นน่ะนึกว่าจะน้อย
ก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในประเทศตอนเนี้ยเลขวิ่งเขาเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ13งวด เราหลุดงวดเดียวคืองวด1พฤศจิกาที่บอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนั้นงวดเดียวครับที่หลุดนอกนั่นก็มาตลอดนะครับเนาะเข้าถึง12งวดนะครับน้องงวดเมื่อกี้ก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4แม่นบ่ล่ะเลขฝันผมนี่ผมยกมือสิเลยหลายคนก็เห็นคลิปก็ฮู้ดีว่า เลขแต่ว่าเลขที่ผมมักงวดเมื่อกี้เนี่ยก็คือ45ถามว่ามันออกว่ามันออกเลยมันบ่ได้เงิน มัน544ถามมันเป็น545นี่เฮ้ยบักอาจารย์น็อตแลนอ้อมเฮียนแล้วนะครับ บักอาจารย์น็อตในคลิปกำลังหิลุกเต้นเลย544ก็ได้นั่งลงนะครับมัน62554ผมก็ลุกแลนแล้วเนาะ มันยังมี4แถมมาอีกอยู่ว่ามี4ปุ๊บกูบ่มีวะก็เลยนั่งลงนะครับ เพราะว่าเลขจอเฮาบ่มี44นะครับมันก็ มีแต่เขาคำนี้ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ก้อนหน้านั่นก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7งวดนั่นก็ออก7 5 7 7กับมา2ตัวงวดเมื่อกี้4กับมาทั้ง2ตัวแต่ว่ากะถ้าผู้ใดบ่รูดบ่วิ่งก็จะบ่ได้เงิน นะครับ แต่งวดที่มันเข้าก็คักก็จะเป็น91เนาะ91กับ97นะงวดนั้นก็ใครถึงน้ำแนงวด91ครับ
เอ๊ะทำไมยกครึ่งครึ่งอย่างนี้นะ
ได้ยบาทครับ
<laughs> เออยกสองมือเลย
งวดนั่นที่เฮาผมอ่ะถือลอตเตอรี่กับ75ใบแม่นบ่ล่ะได้เงิน150,000แต่หลังๆเขาเอาขึ้นมาหมดแล้วล่ะ กะนะถือไม้คู่ไว้ก่อน กะงวดนั่นน่ะเลขธูปเฮามัน519เลขสูตรเฮามันมี93กับ91แม่นบ่ล่ะครับแล้วผมกับฝันเห็นบักกุ้ง ที่ผมจะเล่าความฝันผมก็เอิ้นมันบักกุ้งเน่าก็เลยเป็น91ผมก็เลยถือหลายนะครับบัดที่นี่ เลขมันตรงกันเขาก็เลยอัด91ได้งวดเมื่อกี้45นี่เลขธูปเขากับ745เลขธูปเขากับ45มันก็ตรงกันอีก ผมก็เลยอัด4554อีก แต่มันก็มาอยู่ทั้งสองตัวเลยแต่มันไปอยู่ข้างหน้างวดนี้เลยไปบอกปูไม่แล้วคันที่มาเนี่ยขออยู่ข้างหลังเนี่ยอย่าเฮ็ดจังซี่อีกจะเกลือแต่ดอก ก็เลยจุดธูปขึ้น ปรากฏว่า ธูปที่จุดขึ้นเนี่ยได้ตัวนี้อาทอง3เด้อ
9 2
มันเลยตรงกันที่ตำแหน่งนี้อีกแล้วนะครับเลข17มกรานี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9แม่นบ่ล่ะ91 97 96 92 91 97 96 92นะครับ3ตัวคือ917กับ916นะครับเม็ดเดียวก็คือ9119นะครับผมให้แต่เลขเก่าเพราะว่าเลขมันวนออกก็ตัวเก่า CC กับหัวก็ออกแม่นบ่ บัดนี้นี่ เลขทูปเฮาก็เลยมาตรงกันที่ตัวนี้แล้วตำแหน่งสุดท้ายนี่ เป็นตำแหน่งที่8งวดติดก้อนนั้นน่ะออกทุกงวดเลยนะครับถ้าผู้ใดมาท่าน8งวดติดเนี่ยก็จะถือไปนะครับแต่ส่วนมากมาบ่ท่านดอก นะครับมาท่านงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ละนะครับ แม่นบ่ล่ะ แล้วผู้ลังคนมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้เพราะว่าผู้ลังคนเนี่ย บ้านเมืองเขาถือจืบปืนอยู่กูซื้อน้ำย่ำได้ก็บ่ถือ ไหนวะ อาจารย์นอตตี้ให้8งวดติดนี่ตะกี้นี่บ่หลุดเลยกูบ่เห็นว่ะ หรือว่าอาจจะเห็นอยู่กูบ่เอา งวดนี้เนาะแม่เนาะ เพราะว่ากูก็ไม่เห็นงวดที่เขาซื้อบ่ถือนี่ล่ะ กูก็ซื้อเอาเช่นงวด91เนี่ยเขาถือกันเหมือนบ้านเหมือนเมืองอย่างงี้กูก็ตัดออกพร้อมกูบ่ซื้อพร้อม แม่นบ่ล่ะ งวดเมื่อกี้ก็ซื้อ4 5ผู้ลังคนดุยซ้ำ4 4ซ้ำ งวดนี้ปัญหาเดียวก็คือว่าถ้ามันออกนี่เขาก็จะสีได้ว่าได้เพราะมันอัน <laughs> หลักเก่าว่ามีเลยนะครับเด้อเพราะว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9ตอนนี้ถ้าได้ก็แล้วแตบุญวาสนาของแต่ละคนนะครับเนาะอาจารย์นอตตี้ปล่อยไปแล้วส่วนตัวอาจารย์นะงวดนี้เป็นงวดแรกที่ผมบ่ได้เต็มครับ <laughs> ผมได้เครื่องเดียวคือกัน ก็ว่าปกติผมจะได้เต็มเจ้าเขาบ่กล้าสู้แล้วนะครับ ก็ได้เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งก็ซื้อคือเก่าผมนะครับ พอได้ค่าก้อย <laughs> นะครับ ก็หนานี่มันก็ได้เต็มอยู่มีงวดนี่ที่แบบเขาเปิดปึ๊บซื้อปั๊บก็เต็มเลย
มันเต็มไปยุ่งเทพแล้วจ้ะ ยุ่งเทพนี่ ทุกแผง
เต็มมาครับ
จ้ะอาจารย์นอตตี้ดังคักเพราะว่าพี่กำลังมาจากกรุงเทพมาหอดมื้อเช้านี่พี่ก็มานี่เลย
โอ้มาหอดมือเสากับมานี่เลยนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ยมันนี่ที่มาโอ้เลขออก17เนาะโอ้นึกว่ามือเลขออกนั่นเด้มันบ่ชินเนาะเลขออก17นะครับ ครับมือน่าจะเป็นมือช่วงท้ายแล้วก็คนจะหลายกว่านี้นะครับเนาะ
อาจารย์บอกว่าเลขออก 17 อาจารย์บอกว่าเลขออก17นะครับ
มือเนี่ยเป็นวันคู่ครับเลขก็เลยบ่ออกเลยเลื่อนไป17ปี65เลขที่ออกงวดนั่นก็คือ519นะปี65วันที่17นะถ้าปี64นี่ออก195เลขมันจะวนอยู่หา1กับหา9นี่ละนะครับเดี๋ยวปีนี้ก็เป็นปีงูใหญ่กับงูใหญ่เนี่ยเลขมงคลก็คือเลข9อยู่แล้วนะปีมะโรงปีของกูนะครับส่วนไผว่ามีโชคยี่หลีเนี่ย ที่แบบซื้อเลขยังเล็กก็บ่ถือหรือว่าถือก็ถือเที่ยละ5 บาทเนี่ยเข้ากับไปขอน้ำปูองค์ดำองค์ที่อาจารย์ไปขอบนเพิ่นอยู่ตลอดนะครับ ปูน่ะมาบอกลูกศิษย์ผมน่ะบอกว่าอย่ากินมะขามหวานกับข้าวเหนียวผู้ใดอยากบนก็ไปบนเล่าเบิ่งนะครับเนาะ ผู้ที่เพิ่นถือกอ่ะขาดอีก20,000ครับเพิ่นได้เงินล้านนะงวดเมื่อกี้เพิ่นก็ซื้อ หาซีจะมันซื้อไปยังไงนะครับ คือยังไงครับนี่เราก็ซื้อ3ตัวนะครับอาจารย์มาถือจะทีมงานถือนะครับคืองวดเมื่อกี้ผมให้42มันว่าเม็ดเดียว ไอ้ครับนี่เราเคยจำที่ผมสอนเลยว่า42ก็คือ42ตัวเลข3ตัวผมมี425แล้วก็ซื้อ445ครับแล้วก็ได้ถึง50 บาทนะครับเนาะแต่กับผมเขาเราถือว่าดึกๆแล้วก็แจ็คเก็ตยังให้ปูแน่ตอกไม่ตอกยังให้ปูนะครับติดไฟให้ โอ้เลย ครับ ผมขอถ่ายรูปก่อนผม
อืม
ครับวัน
อาจารย์ก็
เดี๋ยวเอามามื้อนี้วันหยังก่อนวันศุกร์ก่อนโอ้วันจันทร์
คิดนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ น้อยกันเล่าเด้ออาจารย์
สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่15 มกราคมนะครับเนาะนั่งนี่ขอให้มีคนถึงรางวัลที่หนึ่งเนอะ
คนเยอะมากนะครับวันนี้ก็แน่นตำหนักเหมือนเดิมครับ
คนเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชมก็แน่นตำหนักเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ลงมือลงเว้นเหรอเด้ครับปัจจุบันนี้ก็คือว่าปกตินี่วันจันทร์นี่บ่มีคน มันจะหลายแค่เสาร์อาทิตย์ผมก็เลยบ่ฮู้เลยว่ามื้อนี้คือวันหยังเพราะหลายทุกมื้อช่วงนี้นะครับเนาะ
ค่ะ ย้ำตัวเลขให้อีกที
กะมื้อนี้มีน้อยกับเล่ามีไผเล่นน้อยกับเล่าบ่ เอาบ่เอาบ่